พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ผู้ดีมีปัญญาเหมือนเราทำบุญบ้าน พระท่านจะสอนโยม รำลึกถึงความดีไว้นะ คือบุญ ความดีเนี่ยคือความสุข บุญนั่นคือความสุขรำลึกถึงความไม่ดีคือความทุกข์ มันทุกข์ระทมขมขื่นคืนก็จะอมหรือโยมผมก็จะกลืนเช่นนี้โยมจะได้แต่ความทุกข์เดือดร้อนในอนาคตทั้งลูกหลานของโยมด้วย นี่เหตุผล
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง